เอาล่ะฉันกำลังจะเข้าบ้านแล้วพวกนายไม่ไปด้วยเหรอฮะ ยิงก็ไม่ได้
Get this over with, will you?
เอาด่ากูอีกเดี๋ยวก่อนเถอะมาเก็บของก่อนนะฮะข้างหลัง ไม่มีอะไรเลยหลอกให้กูเดินมาทำไมเอาละงั้นขอลองเดินเข้าบ้านก่อนเลยแล้วกันฉันเข้ามาละ สวัสดี ไม่คุยด้วยแม่มันจะยิ่งไปไหนเนี่ยเอ้ยไหนหยิบขึ้นมาถามก่อนดิ
In this photograph?
เคยเห็นผู้หญิงในรูปนี้ไหมฮะ กระปิดตุปิดกบประตุคุยอะไรเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องเลยโทษทีนะฮะ ไม่ได้ตั้งใจมารบกวนนะฮะ เอ้ย เดี๋ยวก่อน มาคุยด้วยดีๆเองจะทำอะไร ทำตัวอย่างนี้แกไม่รอดแน่เดินขอเดินกลับทางเดิมเอ้าเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ต้องเอาลุงก่อนโอเค ลุงโอ้โหเกือบไปแล้วหนึ่งทียิงหัวลุงได้ไหมเนี่ย เตะหน้าหันไปทีโอ้โหเสียงปืนลั่นกันเลยข้างนอกชิบหายละ แปลว่าอะไรกันเนี่ยแปลว่าไอ้สองคนเมื่อกี้เดี้ยงไปแล้วนั่นเองนะฮะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะฉันไม่ได้เล่นนานแล้วฉันก็จะมีความงงงวยนิดนึงขึ้นไปบนก่อนแล้วกัน จำได้ว่าข้างหลังต้องมีกระสุน กระสุนเป็นของฉันแล้วล่ะไปละ เฮ้ยชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านหนึ่งขอถีบไปหนึ่งทีขอถีบไปหนึ่งทีเล่นมาหลายทีแล้วเฮ้ยเดี๋ยวชาวบ้านหลบก่อนมาลุงตีไม่โดนเหรอตีไม่โดนเหรอตีไม่โดนเหรอ ตีไม่โดนใช่ไหมตีไม่โดนโดนกูนะชาวบ้านสองไม่ต้องใช้กระสุนปืนหรอกเปลืองมันเปลืองมันเปลืองเรียบร้อยฮ่า เอาละไปกันต่อเลยในบ้านนี้มี ของอะไรใช้บ้างเนี่ย กระสุนปืนเสียงหมาที่ไหนใช่เจ้าหมาตัวเดิมที่เราต้องช่วยทุกครั้งเวลาที่เล่นเกมนี้ใช่หรือเปล่านะไหนขอดูหน่อยสิ ยิงหมาเลย <laughs> ไม่ช่วยไม่ช่วยยิงเลยยิงเห็นไหม แกก็ช่วยตัวเองได้นี่จะมาให้ฉันช่วยทำไมอ่ะอ้าวลุง นี่นะยิงหัวไปทีนึง เตะหยิบมีดขึ้นมาแล้วก็ปาดตูดไปหนึ่งทีเรียบร้อยลุงในบ้านนี้มีของมากมายฉันเก็บ แต่กล่องนี้ไม่มีและกล่องนี้ล่ะ กล่องนี้มีนี่มันอะไรกันเนี่ยคุณป้าคนนี้มาอยู่อะไรตรงนี้ล่ะเนี่ยตัวนี้พิเศษกว่าใครเพื่อนเลยใส่หมวกซะด้วยใส่หมวกอุ้ยหลบมีหลบแหมมีหลบมีหลบอุปกรณ์ ทางการเกษตรเหรอลุงมีอุปกรณ์ทางอุ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเกือบไปแล้วโอ้โหโดนว่ะ เดี๋ยวก่อนยิงขาไปเด้จับหน้าไปใครไวกว่าใครไวกว่าลุงเฮ้ยไปเตือนคนในหมู่บ้านเร็วมีคนแปลกหน้ามาเหรอคนแปลกหน้าที่ไหนรูปหล่อรูปงามขนาดนี้ยังว่าเป็นคนแปลกหน้าอีก เฮ้ย อะไรเราลุงโอ้โหเกือบง่าเกือบสั่นไปแล้วแต่ไม่เป็นไรฉันยิงทันนะ นี่แน่ฟันเรียบร้อยเฮ้ยมีคนเข้าหมู่บ้านมาแล้วหนุ่มหล่อหน้ามน เดินงงในหมู่บ้านอะไรเราลุงขอเตะหน้าไปทีเฮ้ยโอ้โหป่าก็ไม่โดนไม่มีความแม่นเลยนะลุงอ้าวป้าล่ะเพิ่งเจอคนสวยเพิ่งเจอคนสวยขอสักทีนึงเอ้ยมันจับถีบหน้าให้หนึ่งทีมาจับอะไรเป็นคนห่วงเนื้อห่วงตัวเด้ออย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งจับผมป้าผมห่วงเนื้อห่วงตัวถ้าจับผมคิดตังค์นะบอกเลยเข้าบ้านดีกว่าบ้านเดิมที่คุ้นเคย เฮ้ยไปเรียกไอ้เลื่อยมา <laughs> ไปเรียกไอ้เลื่อยมาเร็วมาสิพี่เลื่อย โอ้โห ทำไมทุกคนหน้าเหมือนกันหมดเลยวะเคยสงสัยไหมผมถามตัวเองมานานแล้วทำไมทุกคนแม่งหน้าเหมือนกันหมดเลยข้างบนก็เอาทุกท่าเอาทุกทางเอาละเก็บกระสุนแป๊บนึงข้างบนจำได้ว่ามีลูกซองได้มาแล้วลูกซอง เสร็จกูละ อยู่ตรงนี้ให้โง่สินี่ไม่ต้องขึ้นมาไอ้เลื่อยไม่ต้องขึ้นมาไปก่อนละ ไม่ต้องหยิบของเอ้ยลืมไปเปลี่ยน <laughs> เราจะใช้ สุ่ม4สุ่ม5อย่างนี้ไม่ได้นะมันจะหมดเอานะฮะโอ้โหโดนเต็มหน้าเต็มจังยิงหัวไปทีนึงเด้ เฮ้ยบอกอย่าเพิ่งจับกูไอ้เลื่อยมา <laughs> อย่าเพิ่งจับกูเดี๋ยวอย่าเพิ่งโอ้โหเลือดจะหมดใจเย็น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 เอาละข้างหลังเข้านึก ไปละไม่อยู่แล้ว อยู่ให้โง่เฮ้ยมีของเก็บก่อนเลยเป็นคนโลภนะมาเด้ไอ้เลื่อย มา ยิงยิง ยิงยิง ชิบหายมันลุกแล้วมันลุกไม่เป็นไรหรอกข้ามีระเบิด แกไม่รอดแน่ชาวบ้าน แกไม่รอดแน่ว้ายมากันอีกเพียบเลยโอ้ยฉันให้แกเป็นของขวัญปีใหม่แล้วกันนะเฮ้ยเดี๋ยว ชิบหายแล้วโดนไอ้เลื่อย อย่าเพิ่งจับกู ยังไม่ได้ reload เร็วไม่ดีโอ้ยยังไม่ได้ reload ลืมเอาไอ้เลื่อยตายก่อนแล้วกันมันจะได้ง่ายหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เอ้ยเกือบไปแล้วเอ้ยบอกว่าเดี๋ยวก่อนยังไงเล่านี่นะเอ้าป้า คนสวยเอาไปสักนัดไหมล่ะฮะนี่แน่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 แหม่ค่อนข้างจะเปลืองกระสุนทีเดียวมีน้องวัวซะด้วยสวัสดีน้องวัวเอาล่ะลุง ไม่ได้แดกหรอกลุงบอกเลย อ่ะยิงหน้าไปทีนึงเตะแป๊บนึงอย่าให้โดนล้อมอย่าให้โดนล้อมเฮ้ยมาจับกูอีกแล้วกระสุนก็หมดละเดี๋ยวโอ้โหล้อมหน้าล้อมหลังขนาดนี้ อ่ะ แจกสักนัดแล้วกัน แจกสักนัดแล้วกันเอ้ยอย่าเพิ่ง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 ล้อมหน้าล้อมหลังขนาดนี้เอ้าเข้าบ้านก่อนเลยเอ้า เรียบร้อยแล้วเอ้ย ผ่านสักทีนะฮะเป็นหมู่บ้านสุดระทึกจริงๆฮ่าไปไหนก็ไปกันเลยพวกลุงหน้าเหมือนกันทุกคนเลยแม่คนเดียวกันปะเนี่ย ออกมาจากท้องแม่คนเดียวกันสินะเอ้ยไปไหนกันหมดแล้วล่ะ ไปเล่นบิงโกกันเหรอฮันนี่แกนโทรมาอีกแล้วไม่คุยด้วยไม่คุยด้วยไม่ต้องมาจีบเราไม่ต้องมาจีบเราไม่เอา เราชอบเอด้าเราไม่ชอบเธอโอ้ ลุงทั้งหลาย ไม่ป่าโอ้โหโดนอีกแล้วนี่ลุงจะ แม่นแม่นโอ้โหกูยิงไม่โดนเลยลุงแม่งแม่นกว่ากูเสียอีกเอามือมาบังคิดว่ารอดเหรอข้างหมาข้างหมาเดี๋ยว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 หลบข้างก้นยิงหัวไปดิยิงหัวไปดิ เตะหน้าไปทีนึงโอ้โหไปละ ได้เลยลุงลงไปเลยไม่ต้องปีนมาไม่ได้อนุญาตไม่ได้อนุญาตให้ปีนมา ยิงนะลุงไปทีหนึ่ง มาเข้ามาดิไม่ให้ปีนมาอุ้ยหัวแตกเลยยิงนัดเดียวตายไม่ให้ปีนบอกไม่ให้ปีนมา สวย ในบ้านนี้มีใครอีกไหมนะโอ้โหเขายิงกันเสียงดังลั่นแต่ลุงคนนี้ ไม่สนอะไรเลย เขายิงกันลั่นขนาดนี้ลุงยังไม่ มาช่วยเพื่อนอีกเหรอไม่ช่วยเพื่อนลุงก็ต้องตายนะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่เรียบร้อยไปทีไม่ต้องร้องนะ เฮ้ยมีอีกตัวเหรอเนี่ยโอ้โหตกใจมาจากไหนเนี่ยมาจากไหนเล่าอ่ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ไม่ให้ขึ้นหรอกล้อเล่นน่ะฮ่า ขออีกสักสองนัดได้ไหมล่ะฉันล้อเล่นนะฉันไม่นายขึ้นหรอกนะสวัสดี ไม่มีใครอยู่ตรงนี้เลยเอ้าชิบหายแล้ว ลุง โอ้โหวิ่งยับวิ่งยับวิ่งก่อนเลยโอ้โห วิ่งก่อนเลยวิ่งเร็วลีออนโอ้โหหินมาจากไหนแล้วลุงมึงจะผลักกันลงมาทำไมล่ะเนี่ยฮะมึงจะผลักกันลงมาทำไมฮะเอ้ยหลบโอ้โหเกือบไปแล้ว นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วละอ้าวเฮ้ยลุงมึงเดินไปเรียกเพื่อนใช่ไหมอ่ะฮะ โอ้ย ระเบิด เฮ้ยระเบิดลงหน้าโอ้โหเกือบตายพี่เกือบตาย ไม่โดนเลย ชิบหายแล้วโดน โอ้โหมึงก็อึดเกินพี่ไม่ตายสักทีวะไปแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วเดี๋ยวกูตายไปไหนได้บ้างวะไปทางไหนได้บ้างวะไอชิบหายแล้วกู จะไม่รอดแล้วเนี่ยโอ้โหกินอะไรก็ไม่ได้แล้วเข้าบ้านก่อนเลยแล้วกัน เข้าบ้านก่อนเลยแล้วกันโอ้ยชิบหายแล้วขอฟันประตูบ้านฟันประตูบ้าน ไปละลุงไม่อยู่แล้วกูไปละเฮ้ยอย่าเพิ่งตามมาพี่อย่าเพิ่งตามมาผมขอละเฮ้ยไปก่อนแล้วโอ้โหเล่นแค่นี้ทำไมไม่ต้องลุ้นด้วยวะ ขอโทษทีนะฉันไปแล้วเอาช่วยก่อนเลย ใครอยู่ในนี้ โอ้โหลูอิสหน้าเดิม นายไม่ใช่พวกเดียวกับพวกนั้นใช่ไหม ไม่อะนายล่ะ โอ้ยขอบคุณ ที่ช่วยนะมีคำถามที่สำคัญมากจะต้องถาม นายสูบบุหรี่ไหม ไม่อะ อ้าวโจทย์มาโอ้โหหัวหน้าหมู่บ้านมาละไอ้ตัวใหญ่ อะไรนะ ดูตาเขาสิสองสีซะด้วยใส่คอนแทคเลนส์ ใส่คอนแทคเลนส์คนละสี โอ้โหแล้วจะเหวี่ยงมาทับเพื่อนทำไมสลบคู่เลยเย้จบแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ หน้านะครับ